ไม่กูไปไหน
ไอ้สัตว์
อ๋ออยู่นี่
ไม่ไม่มันก็ขยัน
ขอบคุณ
นี่ถ้าเกิดเป็นตลกเขาเรียกตลกร้าน มึง
ร้านเหี้ย นะ
มึงเร่งอะไรกันมึงเร่งอะไรกันไอ้เย็กแร่
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ตัวแรกกูยังไม่เคลียร์ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งตัวสองมาอีกแล้ว
เขาบังอับโอ
โอ้ยมันนี่เลยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอันเนี้ย
โอ้ เหลือเชื่อ
ของ มันต้องพูดในของจริง สวัสดีอ่าง
วันอะไร
นึก ได้แล้ว
เราฟังเออสัตว์มุกหาย
แต่ นึกไม่ออก
อ๋อ นึกไม่ออก
เออไข่
มุกมุกตังใช่ไหม
เออ
บอกแล้วอย่าแดกเหล้ามาก
เกือบถูก
อ้าวแล้วอะไรผิดล่ะ
ถูกตีน
อวยอวยพร
ทีแรก
อวยพรก่อนวันนี้ไหว้ครู
เฮ้ย
อ๋อไว้พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเพราะว่ามีงานอีกที่นึงไป ไอ้สัตว์บอกไม่ไม่หากูต้องเคลียร์
อะไรที่ ต้องรีบไป
ไปไปรีบไปขอบคุณแขกผู้เกียรติ
เอาเอาอวยพรอวยพร
เอาดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กูไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไม้ตัวนี้เป็นเสียงอ่างเหรอ
เป็นเสียงอ่าง
กูไม่เชื่อ
ลองดูเด็ก
วักเดครับผม เฮ้ยเหี้ย
โอโอโอเคซึ้ง
จริงๆด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วักเดครับผม
อ่ะส่งให้ป้าน้อยส่งให้ป้าน้อย
นั่งนั่งเฉยๆดิ ยังยังไม่ถึง
อยากลองมั่งโอ้ย
โอ้
ไปหา
พอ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 
ทำไม
เหนื่อย รู้ได้ไงอ่ะ
กูก็เหนื่อยเพราะมึงอ่ะ
โอ้
จำไว้
ครับ
จำไว้จำไว้ไอ้สัตว์จำไว้
บักหามเหรอ
ไอ้เหี้ยเล่นตลกจำไว้ เหนื่อยครับพ่อมึงอะ
ขอโทษครับ
หัวเราะ อ้าวถือไม้เล่นดู
มีอะไรน่าขำ โอ้ ไอ้อา ไอ้สัตว์ตัวนั้น แม่เอ้ยสัตว์
เออจะได้จะได้เหมือนหน่อย
โดนมึงอ่ะอืม
อ๋อเน่เน่เน่ป่าต่างตรงกัน อ๋อเน่เน่บอกลงลงต่อแยกแค่ อ๋อตกยองอ่ะ
วักใด
เอามาคืนมา เสียของไอ้เหี้ย อ่ะถือมาไว้มึงเล่นจบมึงจะพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอแยกวงสักนิดหนึ่ง นะ
วักวักใด
นะ
วักใด
อ่าง
วักใด กับปอ
นี่เดี๋ยวกูไล่เสียงใหม่เลยอ่างเสียงไงหวัดดีก่อน
วักใด
อ๋อไหนไหนหวังดีครับ ลองนะ
อ๋อในในวักใดกับ
ทำไมมึงไม่เล่นอย่างนี้ทีแรก
อ่า
ไม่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 มึงคนนั่งไม่ต้องคนเสือก
ยาก อ๋อ
นั่งนั่งนั่ง
เอา
กูทะเลาะกันสองคน
เดี๋ยว
นั่งนั่งนั่งเลย
กูก่อน รอกูก่อน
นั่ง ขอเย็ดแค่เดี๋ยวแทงแม่งอ่ะนั่งเลย
อ่อนในใน
ยังไอ้สัตว์ยังไม่ได้พูด อ่ะเริ่มใหม่ มึงดูด้วยแขกเขาสนใจมึงยัง โอ้ สภาพ อะไรนะได้ยินไม่ชัด
เดี๋ยวกูตั้งใจก่อน
โอ้โหกูกลัวคอมเขาพังมากเลย เฮ้ยพี่ยืนหน้าเสาดีกว่า
ข้างหน้าเออตรงหน้า
เออเอาไม้ไป
กู
เอาพลอยเอาไม้ไป
ตั้งตั้งใจไงตั้ง
ใจไม่ดีเลยแล้วไม้แม่งระดับ
มาแล้ว
ละโอ้ยอีดอกหลุดแล้วกางเกงหลุด
ที่นี่ก็จ้อง
โอ้ย
จ้องปีจังเลย
เออเจ้าพี่จังเลย
ไอ้ชิบหายอันนี้เขาเป็นคนจีน จ้องปี้วังค่ะ จ้องปี้วังค่ะเออมึงไม่เคยอยู่จีนไม่รู้หรอก
พูดเป็นภาษาไทยว่า
กางเกงหลุดระหว่างขาอีสัตว์
ไอ้สัตว์กูก็นึกว่า
อ๋อไม่ก็ไม่มีเอ้ย
กูก็นึกว่ารักเพื่อนเหมือนเดิม
ลุดจี้ปี้วางขา
มึงพูดจีนเป็นนะ
ไอ้สัตว์เริ่ม
กูพูดก็เป็น จีตีลังบังขาเนาะ
อ๋อเขาบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ระหว่างขานะ
ให้ไปถือเกงเขาด้วย
โอ้ยไอสัตว์ไม่มีไม้ไม่ต้องพูด อ้าวต่อ
อย่าพูด
ต่อต่อดิต่อ
อย่าพูด สีจริง
ตลกบ้านพ่อเหงือเล่นหันหลังให้แขกหันหน้า
โนฮะ โนฮะหาจิ
เขาบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยมีหนอฮาจิก
จิงโต
อ่ะผมแปลได้ ผมอยู่มาสี่ปี
สี่โตห่างเจ้าเท่า
สี่ สี่โต๊ะพ่อมาแปดเก้าโต๊ะนี่ เขาบอกว่าสี่โต๊ะใกล้เคียงเก้าเก้า
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ไม่ต้องห่อแดกนี่เลยเฮีย
อ๋อ
มึงก็เอาเก็บไปกินบ้านไง
ไล่
แดกตรงนี้
มันเป็นเคยชิน
มันซีสู
ใครมายุ่งกับกระเจียวกูเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเขาดูแลให้
อ๋อ
ความปลอดภัย
สี่หัง
อ่ะอ่ะ
เห่าโจ๊ะ